มันมาอีกแล้ว ขอสิบตัวละครที่โคตรจะเหมือนพี่หน่อยครับ ซาสึเกะนั่นเองนะครับ โอ้โห โคตรเท่ คลิปก่อนผมโดนไป สี่พัน กว่าเพชรนะนารูโตะ มาดูคลิปนี้ว่าผมจะโดนกันเท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะไม่เกิน สามพัน เพชรนะ ไม่เหมือนนารูโตะ เดี๋ยวสรุปให้ท้ายคลิปนะครับว่าผมโดนไปเท่าไหร่ ผมขอเร่งคลิปตอนสุ่มหน่อยนะครับ เพราะมันนาน เดี๋ยวคนดูรอไม่ได้ และเราก็ได้มาแล้วนะ ชุดซาสึเกะ ไม่ถึง สองพัน เพชรนะทุกคน เติมกัน เฮ้ย ก็คุ้มอยู่นะ แต่ว่าก็ว่านะเนาะ มันขึ้นอยู่ที่ดวง บางคนก็ได้น้อยกว่านี้ก็มี คลิปนี้ผมโดนไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เพชรนะ กับชุดซาสึเกะ ถือว่าคุ้มนะ ไม่เกิน สองพัน เพชร ราคานี้ก็จับต้องได้ และโทเค็นที่เหลือเราเอามาแลก skin ปืนก่อสร้างนะครับ เราก็จะได้ของทุกอย่างในตู้เลย ถือว่าคุ้มสุดๆ ราคาจับต้องได้ มันอยู่ที่ดวงนะผมว่า มาดูชุดก่อนไปกันนะครับ นี่เท่นะผมว่า ต้องจัดครับทุกคน